ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการ ช่างใจหรือว่าเกเจ็ตดี ทั้งสองเลยแล้วกัน <laughs> โอเค คลิปนี้เราจะมาพิสูจน์นะครับว่าเครื่องชาร์จแบต ถ่าน 18650 อันนี้ มันชาร์จแบตให้กับ ถ่าน มันเติมพลังให้กับ ถ่านได้จริงหรือไม่นะครับ โดยการที่เรามี ถ่านก้อนนี้ โอ้ย ขอโทษ เรามีถ่านก้อนนี้นะครับ ซึ่ง มันตอนนี้นะตอนนี้ นะครับ มันยังไม่มี รีมาร์กอะไรเลยนะ แล้วเราจะเขียนลงไปนะครับ ดูนะ เริ่มจากแถบสีดำนะ เราจะหมุนให้ดูว่ามันยังไม่มีมาร์กอะไรเลย แล้วตอนนี้ จะไม่ตัดต่ออะไรเลยนะครับ โอเค เราจะเขียนชื่อของเรานี่แหละลงไปง่ายๆ จริงๆมันต้อง จัดระเบียบ นั่นนี่โน่นให้ดีกว่านี้ ตามนี้นะครับ แล้วเราแค่นั้นเรายังไม่พอ เราจะวัดไฟให้ดูด้วยนะ ว่าตอนนี้ ถ่านก้อนนี้มันเหลือไฟเท่าไหร่นะครับ <coughs> ไม่ตัดต่อนะ เพราะว่า เดี๋ยวจะหาว่าแบบ ขายของหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> โอเค เรามีเครื่องอันนี้ ซึ่งเราเคย สะอึกสะอึกทำไม ซึ่งเราเคยรีวิวเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ เฮ้ย 4.19 อ่ะ มันเป็น 4.19 นะครับ ใน จอก็เห็นเนาะ ซึ่ง ก่อนหน้าที่จะไปมันก็ 4.19 ป่ะวะ อ่ะ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเราจะพิสูจน์ว่าอันเนี้ย เครื่องเนี้ย เครื่องที่แบบดูก้องแก๊งปัญญาอ่อนมากเลยนะครับ มันจะเติมไฟให้กับถ่านก้อนนี้ได้หรือเปล่า ทำไมเราถึงมองว่ามันไม่ค่อยเต็มอ่ะ มันไม่ค่อยน่าเชื่อถือ เพราะว่า ตัวเครื่องมันเนี่ยมีแค่นี้เล็กๆมาก แล้วก็ น้ำหนักค่อนข้างเบา แล้วก็มีสายตึ๊ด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  มีสายเป็นแบบปลั๊กอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งเราจะเสียบ แล้วไฟมันก็จะขึ้นทุกคนขออภัย อันนี้คือ มันอยู่ในถุงนี้นะครับถุงใหญ่ที่เขียนว่าเต็ม ตอนนี้ระบบของเราเป็นแบบนี้นะในอนาคตเรา จะเปลี่ยนเป็นกล่องนะครับ กล่องใหญ่ ที่บรรจุไว้ด้วยกล่องเล็ก ซึ่งก็คือกล่องที่หมดถ่านหมดนะ มันจะเป็นกล่องเดียวกัน แต่ว่าไอ้พวกที่เต็มมันจะอยู่ในอีกโซนหนึ่งนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นตัวเต็ม มันเป็นตัวเต็ม ที่เราเอะอะที่เราเอะก่อนหน้านี้ว่าแบบตัวเต็มมัน 4.19 ใช่ไหมตอนนี้มันก็ยัง 4.19 อ่ะแปลว่าผ่านไปหลายชั่วโมงนะครับ 4-5 ก็ แบตยังไม่ไหลนะ แล้วคราวนี้เราจะมาอันนี้ เราจะมาเอาอันนี้ที่มันอยู่ในซองหมดเนี่ยนะ ซึ่งเอาใส่โดยคนที่ไม่ได้ เต็ม100 เปอร์ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู เหลือ 3.35 อันนี้คือหมด เราก็จะเอาไปชาร์จ โอเคนะไฟขึ้นสีแดงนะครับปกติถ้าไม่มีถ่านหรือเต็มมันจะเป็นสีเขียวอย่างนี้ ดูออกไหม อันนี้คือ ถ่านไม่เต็มมันก็จะเป็น อย่างนี้ไฟสีแดง เดี๋ยวพอน้องเต็มแล้วเราจะมาบอกเล่าให้ฟังอีกทีแต่เราอาจจะไม่ได้บอกเวลาที่น้องใช้ในการชาร์จนะครับ
โอเคผ่านไปหลายชั่วโมงนะครับ ก็ยังไม่เต็มเพราะว่ามันชอบดีดขึ้นมาอย่างนี้นี่คือข้อสังเกตข้อเสียของอีเครื่องนี้นะ ก็ต้องมั่นใจว่ามันแบบมันไม่ดีดไม่เด้งขึ้นมาอะไรเงี้ยนะโอเคเต็มเป็นที่เรียบร้อยสีเขียวนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาวัดไฟดู 4.20 โวลต์ นะครับ ประมาณนี้สรุปก็คือเครื่องนี้ นี่ ใช้งานได้จริงๆนะครับ <laughs> แม้นว่าจริงๆเราก็ใช้มาหลายรอบแล้วแหละแต่ว่าเอามารีวิวแบบจริงๆเนาะครั้งแรกนี่คือพรีวิวแกะกล่องเฉยๆอะไรเงี้ยนะครับโอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับชอบไลค์ใช่แชร์แคร์ sub นะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะขออภัยด้วยช่วงต้นคลิปแบบพูดเทปยานมาก เดิมก็พูดช้าอยู่แล้ว <laughs> พูดเหมือนคนเมาอยู่แล้วยิ่งเมาจริงก็คือ double ช้าไปเลยนะโอเค